มาหาแม่ช้างที่มีลูกแฝด
ชายหญิง
ครับผม
ชายหญิงนะคะ
ครับ
หนึ่งในโลกหนึ่งเดียวในโลก
หนึ่งเดียวในโลกใช่ไหมคะ
ครับผม
พะเนีย
พเนียดช้างอยุธยา
พะเนียดช้างอยุธยาค่ะ
วังช้างอยุธยา
ควานช้างอยุธยา
พะเนียดท้องช้างอยุธยา
มาพะเนียดทองช้างอยุธยาท่านี้มีเชือกมีกี่
แล้วก็
ลูกช้างแฝด
เชือกคะ ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ที่นี่เห็นบอกว่ามีประมาณ80กว่า
80กว่าเชือกใช่ไหมคะ
ประทับใจในตัวเฮียมาก
ใช่ครับ
คือเขามีแบบว่า
วันนี้ได้มาร่วมทำบุญ
มิตรภาพที่ดี
วันนี้ได้มาร่วมทำบุญกับน้องด้วยแล้วก็ให้อาหารด้วย
ฮะ
แม่จามจุรีด้วย
ให้แม่จามจุรีด้วยเอาหัวปี
เอาหัวปีมาให้
อืม
มาด้วยและใ
เป็นมงคลแก่ครอบครัวด้วย
ได้เช็คฟาน
ห้อาหารแม่ช้างอีกเชือกหนึ่งค่ะก็ได้ทำบุญ
ครับผม
สนับสนุนช้าง
แล้วก็ร่
ก็ได้เป็นมงคลแก่ครอบครัวแล้วนะคะ
วมหยอดตู้ ร่วมบุญด้วย
ครับผม ฮะ
เป็นมงคลแก่ครอบครัวแล้วก็มีโอกาสได้เห็นช้างแฝดในชีวิตเกิดมาจนอายุป่านนี้เพิ่งจะเจอนะคะ
ถ้ามีโชคมีลาภใหญ่แล้วก็จะมาหาอีกก็ได้
หวังว่า
ครับผม
คงจะมีโอกาสได้มาหาเขาอีกรอบหนึ่งนะคะ
แล้วผมส่งไป เอามองกล้องได้เลยครับ
แล้วก็เอามือขึ้นมา แม่จามจุลีจ๋าลูกใหญ่ๆนะคะแม่ แม่เอาลูกใหญ่ก่อนนะแม่ลูกเล็ก จ๋า แม่จามจุลีลูกใหญ่ เอ้ยแม่อันนี้มันใหญ่กว่า เคี้ยวอยู่ไม่รู้ว่ายังไงฉันเอาใหญ่ไว้ก่อน แม่มาถ่าย แม่จามจุลีจ๋าลูกใหญ่ๆ แม่จามมาลูกใหญ่แม่จามจ๋าแม่จามมาลูกใหญ่แม่จาม แม่จามจ๋า ของหนูสองลูกแล้ว จ๋าลูกใหญ่นะแม่ จ๋าเอาลูกใหญ่นะแม่นะจะได้อิ่มๆนะแม่เดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายรูปไปข้างหลังเดี๋ยว น้องเดี๋ยวข้างหลังน้อง แม่จามจุลีลูกใหญ่เลยแม่ เห็นไหม นี่อัน อ่ะสองเลยแม่แม่จามจุลีเอาสองลูกเลย แม่จามจุลีเอาสองลูก ต้องป้อนเดี๋ยว น้องเล็กมาใกล้แล้วเนี่ยเราจะเรียนหลับ หนูมีบุญนะเนี่ยที่มาถ่าย แตะ แม่อยากได้ตอนแตะเขาอะ เห็นไหม
อันนี้เป็นแผลอะไรกันเนี่ยเป็นแผลหน่อย
เนี่ยถ่ายไว้ถ่าย เห็นไหม เออน่ารักมาก แม่นะโอ้แม่น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยเดี๋ยวจะถ่ายให้น้อง น้องนันมานี่เพจตรงนี้เอาไม่เอาอย่างหรอ นอนอีกแล้วนะพระเอกนอนอีกแล้ว จับมือจะ เอาทางนี้เลย แม่จามจุลีจ๋า ทำไมนอนบ่อยจังพระเอกกันน่ะ พระเอกหมดแรงแล้วแม่ เออ น่ารัก นี่ใจคอ เขากินข้าวหมด ช่างภาพแบบบังช่างภาพไปยังซ้ายไปหน่อย ขวาไป ตอนนี้แม่จันจุลีจ๋าตรงนี้จ้ะแม่ แม่จันจุลีจ๋าสองลูก
อ๋อสงสัยชอบ
เข้าตรงนี้หน่อยนะคะ
เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงคนเยอะ
แม่จ๋า
เห็นยัง
แตงกวากับกล้วยเขาแม่มาทางนี้ จับมา
จ๋า
โอ้ยชื่นใจ รู้ชื่นใจนั้น ดูที่พระเอกมาอีกแล้ว
กลัวแม่จ๋ามันจะดี
แม่เสือกินได้เลยแม่ที่แกงโอ้ยดูพระเอกเดินสิ พระเอกเดินพระเอกเดิน
แก้มเต็มแก้มลาก เพื่อสีขาวสีทองสีทอง
นั่นต้องหามันเรื่อยเลย
มานี้ทุกคนสีทอง
แล้วจำมันไม่มา
สีทอง
หมดแล้วค่ะแม่จ๋ามีแต่โทรศัพท์ค่ะแม่จ๋า
น่ารักมากเลยดู อ่ะแม่จ๋า
วันนี้ได้จับก็เป็นมงคลแล้วนะแม่นะ
สีทองสีทอง